สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านสู่ขุนสุคนเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์ครับผมเดี๋ยวบัดนี้สิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับผมปลอดฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในค่ำคืนนี้วัดในเรืองศรีตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อหน้างานชมฟรีนะครับผมออกมาเด้อพี่น้องครับผมผู้ใดที่ยังบ่ได้สาดได้เสื้อออกมาจับจองมองหาที่นั่งฟ้าวๆเด้อพี่น้องเด้อสาดอังหน้าฮ้านละพี่น้องสาดเต็มเด้อละพี่น้องครับผมเต็มตั้งแต่เที่ยงบ่ได้พี่น้องครับผมตอนนี้กะมีอีพ่ออีแม่นะครับผมพี่น้องบ้านเฮานะครับผมพี่น้องเพชรบูรณ์พี่น้องวิเชียรบุรีถือสาดถือเสื่อนะครับผมกำลังทยอยเข้ามาปูในบริเวณหน้าฮ้านลานเพื่อนแห่งนี้ครับพี่น้องครับผมอ้าวพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวบัดนี้บ่าวเบิร์ดสิพาพี่น้องยางเราเบิ่งบรรยากาศหน้างานเนาะพี่น้องเนาะทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนนะครับเด้ออันนี้นะครับผมจากหน้าเวทีเลยนะครับผมสดสดร้อนร้อนๆสวัสดีค่ะน้องเบิร์ดสวัสดีนะคะบมพี่น้องเบิ้งพี่น้องสาดเต็มหน้าฮ้านแล้วครับผมตอนนี้สาดเต็มหน้าฮ้านแน่นอังตั้งแล้วพี่น้องครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อคืนนี้ปลอดฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท้องฟ้าปลอดโปร่งมากสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมเบิ้งพี่น้องร้านค้าใหญ่มากหลายแห่งพี่น้องพุ่นนะมีตลาดค้าเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเดินตลาดนะทุกคนเป็นเดินตลาดเด้อพี่น้องมีเซเว่นมีตลาดนะครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบนะครับผมหลังห้างเขาก็มีรถของน้ำบริการพี่บริการน้องน้ำเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในตลาดเลยแชร์แล้วเด้อค่ะแอดขอบพระคุณหลายๆครับผมบอสนกมาถึงหรือยังครับผมกำลังครับผมไปท่านบอนอตอนนี้อยู่ลมสักมาท่านครับผมมาเด้อนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่กำลังเดินทางมาเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมมาเจอกันหน้าฮานเด้อพี่น้องเด้อเป็นตลาดเด้อพี่น้องนอกวัดนี่เขาจะเป็นตลาดนะครับผมบริเวณหน้าวัดนอกวัดจะเป็นตลาดนะครับผมจะเป็นตลาดเสียดายวันนี้ไม่มีไลฟ์สดเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดแต่ว่าตอนนี้บาวเบิร์ดนะครับผมช่วงหัวค่ำเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีไลฟ์สดนะครับผมทักทายพี่น้องเด้อในตัวเมืองตกแรงมากเพิ่งหยุดไปครับผมตอนนี้วิเชียรบุรีไม่มีฝนเลยนะครับผมท้องฟ้าปลอดโปร่งเมื่อขึ้นนะจะบ่มีฝนออกพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะขอบพระคุณนะครับผมยังรอดูคลิปน่ารักน่ารักของพ่อจ๋ากับอีหลาเด้อค่ะบอเคยเบอร์บออ่ะเบิ่งบอเคยเบื่อขอบพระคุณหลายๆครับผมวันนี้ไม่มีไลฟ์สดหรอกครับผมวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้บ่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง วันนี้มีอะไรให้ดูไหมครับวันนี้วันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมไอมาถึงยางอีหลาหน่อยนะครับผมอยู่รถแห่นะครับผมวันนี้น้องมีงานที่รถแห่ด้วยอยู่ขอนแก่นด้วยพี่น้อง ลูกเบิร์ดไม่มีกลุ่มปิดเลยครับวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีแม่บิวด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะอายมาถึงหรือยังจ้ากินข้าวหรือยังอีหลาน้อยยังบ่ทันมาหอดพี่น้องครับผมเพราะว่าเพิ่นมีงานรถแห่ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีลูกเบิร์ดสวัสดีนะครับผมเสียงวิหคปีนี้ปังมากขอบพระคุณหลายๆครับผมแอดแชร์ให้แล้วนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีค่ะน้องเบิร์ดสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมแชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆครับผมขอให้ปลอดฝนนะคะวันนี้ปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมวัดในเรืองศรีพี่น้องทา พี่น้อง วิเชียรบุรีนะครับผมพี่น้องท่าโรง น้องลูกเบิร์ดน้องอุ้มไม่ได้มาอยู่แล้วเหรอครับมาครับผมมาครับผม ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อจ้ามื้อนี้บ่มีฝนเด้อพี่น้องฟ้าแจ้งจางปังเลยครับผม มีงานอีกวันไหนครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมอยู่ไหนครับวันนี้อยู่ที่วิเชียรบุรีนะครับผมวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมวันนี้นะครับผมในส่วนของบริเวณหน้าเวทีเราจะมีบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยนะครับผมเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในฤดูกาลปีที่หกนะครับผมจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink นะครับผมแล้วก็สบู่น้ำฟอเล่มื้อนี้มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกให้พี่น้องที่นะครับผมที่มารับชมบรรยากาศนะครับผมงานคอนเสิร์ตเริ่มต้นก่อนต้นน้องขอนแก่นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้านหน้าเวทีนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับผมมีโปรโมชั่นมาจับมาแจกด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผมเล่นไซจ้าอยู่ที่วัดในเรืองศรีนะครับผมตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมสวัสดีพี่ลมด้วยนะครับผมอาไอมายังยังมาไม่ถึงนะครับผมวันนี้น้องมีงานรถแห่ด้วย หน้าร้านกว้างดีจังเป็นเดินปูนด้วยพี่น้อง เมื่อนี้เป็นเดินปูนด้วยพี่น้องเด้ออยากไปดูจังแต่ตอนนี้อยู่ขอนแก่นมาเจอกันนะครับผมมาเด้อพี่น้องครับผมขึ้นนี่สอดแจ้งตอนนี้มีพ่อแม่เฮานะครับผมมานอนมานอนเฝ้าจะว่ารับแล้วพี่น้องด้านหน้าเวทีเฮา ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเช็คระบบเครื่องเสียงอยู่นะครับผมเดี๋ยวพ่อพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังฮ้านก่อนพี่น้องเดี๋ยวเขาจะอวยมาหน้าฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม คือประมาณลมสักนะจ้า เดี๋ยวพาไปดูหลังเวทีนะครับ สวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ตุ๊กด้ ด้วยนะครับผมคือว่ามา ลมสักแน่จ้าเดี๋ยวมีคิวงานนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคิวงานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมวันนี้อยู่ที่วัดในเรืองศรีตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม จะมีมาโคราชอีกไหมคะเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะพี่น้องครับผมพ่อจ๋ามาถึงหรือยังกำลังมาครับผมเอาพี่น้องครับผมบัดนี้สิพาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศ หลังฮ้านหลังเวทีเฮาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาอวยพี่น้องไปนะฮะเดี๋ยวสักรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวบัดนี้พาพี่น้องเบิ่งความมองอยู่มองเศร้านะครับผมลูกหลานลาหลังเวทีพี่น้องครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดวันนี้ขอให้ปังๆเด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆครับผมวันที่ยี่สิบสามตุลาเจอกันนะที่ว่าการอำเภอเขื่อนแก้วคำเขื่อนแก้วชมฟรีนะคะเจอกันครับผม บ่มีกลุ่มปิดบอกค่ะวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะผมเบิ่งพี่น้องครับผมอันนี้จะเป็นบรรยากาศ ใต้ฮ้านใต้เวทีนะคะผมขอลูกแดนเซอร์อ้าวอันนี้นางอุสาพี่น้องน้องน้ำตาลแม่ยังบ่นี่ ทรงผมทรงผมเปลี่ยนลุคพี่น้อง ผู้สาวผมสั้นพี่น้อง สาวผมสั้นมานี่ โอเคโอเคโอเค น้องอาไอมายังคะยังมาไม่ถึงครับผมวันนี้น้องมีงานรถแห่อันนี้จะเป็นในส่วนของหมองยูหมองเศร้าลูกแดนเซอร์เฮ้าพี่น้องครับผมบรรยากาศใต้เวทีนะครับผม บางคนกำลังแต่งหน้ากินเขาอยู่พี่น้องครับผมบางคนก็กำลังไปอาบน้ำนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ เป็นช่วงเคลียร์เจ้าของก่อนนะครับผมเข้าสู่ ช่วงแต่งหน้านะครับผมแล้วก็ขึ้นฮ้านทำการแสดงพี่น้อง บรรยากาศใต้เวทีตอนนี้น้องๆแดนเซอร์นะครับผมจุ่มนี่กำลังแต่งหน้าอยู่พี่น้อง จุ่มนี่กำลังแต่งหน้าอยู่ครับผมสุดยอดจ้า เวทีได้ย่อลงบ่ครับมื้อนี้มื้อนี้เวทีบ่ได้ย่อเด้อครับผมเวทีกลางเต็มนะครับผม วันนี้เวทีเต็มเลยนะครับผมไม่มีย่อนะครับผมพื้นที่พอดีพอดีพี่น้องครับผมบ่ได้ย่อฮอตเวที น้องน้ำตาลน่ารักพรุ่งนี้ไปแสดงที่ไหนครับพรุ่งนี้กลับบ้านครับผมสุดยอดจ้า อันนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์รวมนะครับผมของพี่ๆแดนเซอร์ นี่อันนี้แม่มาร์คอันนี้ก็พี่บี นี่
อีแม่มีบวยเด้อค่ะมื้อนี้
แม่
บวยนะคะ
เอาเอาเอาแหงนะเด้อ เอาแหงอันนึงไว้ไว้ล็อกเลย พี่น้องอันนี้เป็นเต็นท์รวมนะครับผมจะมีเต็นท์รวมของแดนเซอร์แล้วก็ศิลปินนั้นจะเป็นในส่วนของแดนเซอร์อันนี้เป็นเต็นท์รวมด้วยพี่น้อง